ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติชื่ออดัม เจ้าของช่อง @thecountrycollector ซึ่งมีผู้ติดตาม 100,000 คน เคยทำคลิปท่องเที่ยวเมืองไทย ตามสถานที่สำคัญต่างๆมาแล้วหลายคลิป แต่ในครั้งนี้เขาเล่าถึงการได้มาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ในประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ชีวิตของเขานับจากนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และสถานที่ที่เขาได้สัมผัสและประสบการณ์สำคัญดังกล่าวในเมืองไทย อยู่ที่อุบลราชธานี ซึ่งก่อนที่จะสัมผัสประสบการณ์ดังกล่าว เขาได้ไปพบกับโรงหล่อเทียนสำหรับแห่ในงานทางพระพุทธศาสนา ซึ่งทำให้เขาทึ่งมากในฝีมือของช่างไทย และเขาได้พาไปเก็บภาพวิวทิวทัศน์ ระหว่างทางตรงริมแม่น้ำมูล เห็นชาวไทยกำลังปล่อยปลา ซึ่งคุณอดัมก็ได้อธิบายให้ผู้ชมฟังว่า นี่เป็นประเพณีของไทยที่เกี่ยวกับการทำบุญ และแสดงถึงความเมตตา โดยการไถ่ชีวิตปล่อยสัตว์ ให้พวกมันมีอิสระ และได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติอีกครั้ง ซึ่งตัวคุณอดัมเองก็ได้ทำการปล่อยปลาด้วยเหมือนกัน ก่อนจะปล่อยปลา เขาก็ทำตามประเพณีไทย คือการอธิษฐานเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนๆที่เขารู้จักและนึกได้ ขอให้เพื่อนๆของเขาได้รับอานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้เขายังบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยเมื่อมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานี นั่นคือการมาเที่ยววัด โดยที่นี่มีวัดมากกว่า 200 แห่ง โดยเขาเลือกเดินทางไปที่วัดหลวง ทำบุญตามประเพณีไทย และได้เดินทางต่อไปที่วัดป่านานาชาติ วัดทุ่งศรีเมือง และวัดมหาวราราม ส่วนวัดสำคัญที่เขาไปเป็นวัดสุดท้ายคือ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ซึ่งคุณอดัมได้บอกว่าที่นี่น่าทึ่งมาก เพราะมีพระพุทธรูปหลายร้อยองค์อยู่ที่นี่ ที่นี่ทำให้จิตใจเขาสงบ เขาโชคดีมากที่ได้มาที่แห่งนี้ และได้ร่วมพิธีต่างๆที่ทางวัดจัดขึ้น โดยบรรยายว่าภายในวัดมีแต่เสียงสวดมนต์ กลิ่นหอมของธูป และผู้ที่ศรัทธาก็มารวมกันที่นี่ในชุดสีขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และการเริ่มต้นใหม่ เสร็จพิธีแล้วทุกคนก็มาร่วมรับประทานอาหารกับชาวบ้าน และรับพรจากพระสงฆ์ ได้ร่วมเวียนเทียนรอบโบสถ์ในคืนวิสาขบูชา และเขาบอกว่าเป็นช่วงที่มีพลังมาก ต่อจากนั้นคุณอดัมก็ขึ้นไปร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิกับทุกคนอย่างเงียบๆ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการแสดงความศรัทธาอย่างสุดซึ้ง คุณอดัมทำเหมือนชาวไทยที่ไปบวชอยู่วัด คือนอนค้างคืนที่วัดนั้น จากคำชักชวนของชาวบ้านและผู้คนในวัด ชาวบ้านก็ได้เตรียมที่นอนของใช้ที่จำเป็นให้กับเขา ในตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมา ก็ได้บอกเล่าประสบการณ์ของเขา ที่ได้นอนค้างวัดเป็นครั้งแรกในชีวิตว่า การนอนบนพื้นซีเมนต์โดยมีเสื่อผืนเล็กๆ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก มันไม่ใช่สิ่งที่สะดวกสบายก็จริง แต่เขานอนหลับได้ดี แล้วคิดว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่ดีว่า จริงๆแล้วชีวิตก็ไม่ต้องการอะไรมาก ซึ่งนี่เป็นประสบการณ์ที่สุดประทับใจสำหรับเขามากๆเลย